บทนำ แฟนทิป ตายแล้ว ขาวอมม่วมาก สาวสวยผิวสีน้ำผึ้งที่มีใบหน้าหวานเซ็กซี่ดวงตาโตคมมีชั้นตาเด่นชัด บัดนี้มันเจือประกายหวานหยาดเยิ้มและเคลิ้มฝัน ก็จะไม่หวานไม่เคลิ้มได้ยังไงล่ะ เมื่อคนที่สาวจ้องอยู่นั้นคือหมอฟันสุดหล่อที่ยูทูบเบอร์ช่องดังพาไปพบ สมศักดิ์ศรีหมอฟันจริงๆ ทั้งกล้ามนูน ก้นแน่น สูง ยาว ใหญ่ หมายถึงบ่าไหล่นะ เห็นแล้วอยากโดนฟัน เอ้ย อยากทำฟัน นี่มัน ชาอึนอู คิมซองโฮ ลีมินโฮ มัดรวมกันชัดๆ สาวสวยเอ่ยเพ้อเพ้อเอามือทัดผมสีควันบุหรี่ด้านในซ่อนสีชมพูพาสเทลไว้อย่างเขินอาย เพียงแค่มองอาจารย์หมอที่กำลังแนะนำอุปกรณ์ต่างๆในห้องทำฟันให้เด็กๆที่เข้ามาเรียนรู้แวะเยี่ยมชมห้องเรียนของนักศึกษาทันตแพทย์ โธ่ใครจะเชื่อว่าหมอคอปเตอร์36แล้ว หล่อใส ใสเสียจนหน้าจีบ อยากได้อ่ะ แพรพัชชาแม่ค้าอาหารอีสานแต่หน้าฝรั่งเน็ตไอดอลคนดังแห่งยุคร้องเพลงแล้วจ้องคุณหมอที่เคลื่อนไหวด้วยท่วงท่าสง่างามจริงจังแต่ดูนุ่มนวลละมุนละไม มีเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามยามพูดคุยกับเด็กๆ ทำไมถึงดูอุมามิจัง ยายจ๋า หนูเจอเนื้อคู่แล้วค่ะ เอ๊ะ เราจะต้องแนะนำพี่หมอว่าที่คุณสามีกับยายว่าอะไรดี โอปป้าคุณหมอคอปเตอร์ หรือ daddy คุณหมอคอปเตอร์นะ แพรพัชชาเอ่ยเสียงเคลิ้ม จะให้เรียกหาแม่ก็ไม่ได้เพราะมียายเพียงคนเดียวที่เลี้ยงมาตาก็จากไปแล้วส่วนบารดาพอคลอดเธอได้3 เดือนก็หอบหิ้วมาให้ตากับยายแล้วหายตัวไปเลย กระทั่งวันนี้เธอยังไม่รู้ว่ามารดาไปอยู่ที่ไหนเพราะแม่ผู้ให้กำเนิดก็ไม่ได้ติดต่อตายายกลับมาด้วย กระทั่งวันที่ตาจากไป แม่ก็ไม่เคยมาส่งผู้ให้กำเนิดขึ้นสวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายเลย ดีแค่ไหนแล้วที่ไม่เอาเธอออกยังทำกุศลครั้งใหญ่ให้เธอลืมตาออกมาดูโลก แถมยังทนเลี้ยงเธอมาระยะหนึ่ง ก็ยังดีที่พอบอกกับใครต่อใครว่า ฉันเคยได้กินนมแม่นี่ยะ แพรพัชชามองคุณหมอผิวขาวผ่องแก้มใส จนใบหน้าเป็นสีชมพูเปล่งปลั่งออร่ากระจายไปทางหน้า ริมฝีปากอิ่มเต็มที่ทาสีนูดเม้มเข้าหากัน หมอฟันคอปเตอร์ทำอะไรก็ดูดีไปหมด แพรพัชชาอยากได้ อยากให้คุณหมอมาดูแลฟัน ดูกันจนสาแก่ใจ แล้วก็จะได้ฟันหมอ ทำอะไรของแกอยู่น่ะแพร เสียงที่ดังขึ้นพร้อมกับคนพูดที่หย่อนกายลงบนโซฟาด้านข้าง ทำให้คนที่กำลังอยู่ลำพังกับแฟนทิปผ่านทาง YouTube ทำเสียงจิจ๊ะขัดใจ แพรอยู่โลกทิพย์ๆของแพรดีๆทำไมต้องมีคนมาขัดจังหวะด้วย ฉันคิดว่าแกตายคาบ้านไปแล้วเสียอีก อารมณ์ไหนของแก เรียกเท่าไหร่ก็ไม่หือไม่อือ ตายคาบ้านไม่มีหรอกอยากมีแต่คลั่งรักหนักมากหัวใจกระชากรุนแรงจนตายสงบศพสีชมพู แพรพัชชาเอ่ยแล้วหันไปทางหลิน หรือลีลาวดีเพื่อนรัก ที่ยึดอาชีพเป็นผู้จัดการดารา ความจริงหลินยึดอาชีพนี้มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วพอเรียนจบก็ตั้งตนเป็นผู้จัดการดาราขาใหญ่เพราะบังเอิญไปจับเด็กหนุ่มงานดีถ่ายภาพสวยแสดงเก่งเด็กมันดังเปรี้ยงปร้างอะไรก็ฉุดไม่อยู่ ผู้จัดการก็เลยเกิดไปด้วย ปัจจุบันหลินเป็นผู้จัดการเงินล้านที่ฮอตมาก มีแต่ดาราอยากเข้าสังกัดอยากให้มันดูแล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเรียกว่ามีวันนี้ได้เพราะน้องเจมส์เอ็กให้จริงๆ ศพสีชมพูอะไรวะแก หลินถามแล้วนั่งลงดันเฟรนช์ฟรายมาให้แถมยังใจดีหย่อนกล่องไก่ยี่ห้อลุงยิ้มที่ติดมือมาสงเคราะห์ปากและท้องของเพื่อนรักด้วย ส้มตำปลาร้าไหทองแพรไม่ดีตรงไหน แกเลยเอาไก่ลุงยิ้มและเฟรนช์ฟรายมาให้ฉันกิน ค้อนควับใส่เพื่อน อีกฝ่ายก็ทำหน้าเซ็งกลับมาทันที